วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับตัวพยัญชนะ ที่ท่านเห็นนี่คือเครื่องมือในการเรียนรู้ ภาษาเขมรเบื้องต้นนะครับ พยัญชนะเขมรมีสามสิบสามตัวนะครับในล็อกนี้ในช่องนี้ เขาเรียกว่าอักษรขอมแบบบรรจง ตัว กอไก่ในภาษาไทยนะกอไก่ ตอนนี้ผมก็จะแนะนำไปทีละตัวนะครับภาษาเขมรเขาเรียกว่า ตูกอ นะกออะไรกอเมื่อนกอไก่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพียซาขแมร์เซราะแซรยืง และก็ขอ พูดถึง พยัญชนะนะครับ ที่จะเรียนเป็นเบื้องต้นอันนี้ภาษาเขมรเบื้องต้นจะต้องเรียนรู้พยัญชนะสระ ตัวสะกด แล้วก็นำมาผสมเป็นคำแล้วก็เกิดความหมายขึ้นแล้วก็นำไปใช้สื่อสาร นะครับ วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับตัวพยัญชนะ นะ ไม่เอาบองโอน เรื่องเนี่ย เนี่ยนาเจเฮยก็มือตีตะบาน นะ พี่น้องทุกคนใครที่รู้ภาษาเขมรแล้วก็เรียนเพิ่มเติมอีกไม่เป็นไรนะครับ วันนี้จะแนะนำเกี่ยวกับตัวพยัญชนะ เชิญชมทางนี้เลยครับ ที่ท่านเห็นนี่คือเครื่องมือในการเรียนรู้ ภาษาเขมรเบื้องต้นนะครับ เป็นโบรชัวร์นะ เป็นโบรชัวร์ที่มี พยัญชนะทั้งสองชนิดเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการเทียบ นะพยัญชนะเขมรกับพยัญชนะไทย แล้วก็มีสระนะครับของภาษาเขมรอยู่ด้วย นะครับในด้านหลังมันก็จะมี เกี่ยวกับพวกตัวสะกดและการผสมคำอะไรต่างๆตอนนี้ ถ้าท่านได้ใบนี้ไปก็เท่ากับมีพื้นฐานในการเรียนรู้ภาษาเขมร นะครับ พยัญชนะเขมรมีสามสิบสามตัวนะครับ พยัญชนะเขมรมีสามสิบสามตัว ในล็อกนี้ในช่องนี้ เขาเรียกว่าอักษรขอมแบบบรรจง นะครับ ผมจะแสดงให้เห็นนะครับทีละตัวแต่ตอนนี้ให้เห็นทั้งสองอย่างก่อนพยัญชนะเขมรสามสิบสามตัวเนี่ยอักษรขอมแบบโชโชก็คือยืนนะมันยืนตรงอ่ะนะแต่ก่อนเขาเรียกว่าอักษรขอมเฉียง ตัวนี้เฉียงนี่นี่เฉียงชิงหมายถึงเฉียงตัวเอ็นนะครับตอนนี้เขามาปรับให้เป็นตัวตรงเพื่อทำฟอนต์ให้ ทำฟอนต์ภาษาเขมรให้พิมพ์ได้นะครับตัวนี้ตัวบรรจงนะใช้เขียนหัวข้อ หรือหัวข้อสำคัญต่างๆนะพาดหัวข่าวอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเขียนเนื้อหาแบบนี้จะเขียนเนื้อหาถ้าในหนังสือพิมพ์เขาจะขึ้นหัวข้อแบบอักษรบรรจง แล้วก็เนื้อหาก็จะตามด้วย ตัวอักษรแบบโชว์แบบนี้นะแบบ เฉลียงแบบชิงแบบโชว์อันเดียวกันอันนี้นะครับตอนนี้ผมก็จะแนะนำไปทีละตัวนะครับ ท่านที่สนใจเดี๋ยวจะฝากโบรชัวร์ไว้ด้านล่างนะให้ท่านปริ้นไปแล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับ ตอนนี้ไอ้ตัวแรก ตัวแรกนี่ตัว กอไก่ในภาษาไทยนะกอไก่แต่ของ ภาษาเขมรเขาเรียกว่า ตูกอ อักษรเขมรตูติมุยละตูกอ ท่านลองพูดที่ กอในภาษาไทยนะกอเห็นไหมเสียงมันออกเสียงหนักเลย กอ อย่างนี้นะ นี่กอ นะกอได้กอเมื่อนกอไก่นะครับ ตัวกอ ในภาษาไทยแต่เป็นตัวกอในภาษาเขมร อย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวก็จะ เห็นเรื่องตัวกอ นะ ในภาษาไทย ตัวกอ นะออกเสียงเบาๆตัวกอ ในภาษาเขมร นะครับเอาท่านลอง เอาพูดตาม ผมสักครั้งนะ ลุงนิเยยตามขยม บันเต็กนะ คือที่ผมพูดเมื่อกี้เป็นภาษาไทยนะลองพูดตามผมสักครั้งนะ สมเมตตานิเยยตามขยมบันเต็กลองพูดตามผมอีกอีกครั้งติดมาด้องอย่างนี้นะครับ ตัวกอท่านอาจจะเอามือเขียนในอากาศก็ได้นะรูปร่างอย่างนี้นะเดี๋ยวจะสอนวิธีเขียนอีกต่างหาก นะครับ นี่คือตัวกอ ครับสำหรับวันนี้ เราก็จะเรียนรู้พยัญชนะเขมรสามสิบสามตัวแต่ยังไม่ครบหรอกมันจะใช้เวลานานให้เราไป ลอง ออกเสียงนะก็ ก็ขอให้ท่านได้ติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ติดตามการเรียนรู้ภาษาเขมรเบื้องต้นนะเรียนไปเรื่อยๆนะเพราะว่าในช่วงที่ทำรายการไปก็จะเป็นเที่ยวไปชิมไปหรือรอบรู้ภาษาเขมรนะมันจะมีหลากหลายฉะนั้นบางคนเนี่ยเขาก็อยากให้ สอนนะภาษาเขมรเบื้องต้นเราก็จะทำสลับกันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้สำหรับพี่น้องชาวกัมพูชาสำหรับบองปะโอนนะ เนี่ยกัมพูเชียก็เรียนตามกีบาน เด้งเฮ้ยยึงเด้งตีตะบานนะ เราเรียนรู้แล้วนะแล้วก็เรียนอีกก็ได้เพราะว่า ทางเขมรสูงหรือเขมรลือเนี่ยจะไม่มีการเรียนเขียนอ่านตัวอักษรภาษาเขมรมีแต่พูดบอกกัน นะครับเขาเรียกว่ามุขปาฐะนะก็จำมาภาษามันก็เลยกร่อนไปแต่ถ้าผมพูดนี่ผมจะพูดตามรูปศัพท์ของภาษากัมพูชาเพราะมันมันมีศัพท์เฉพาะของมันนะอันนี้เรียกว่าอะไรนี่เรียกว่าอะไรฉะนั้นเวลาผมพูดผมก็จะพูดออกไปสำเนียงทางนู้นตามรูปศัพท์ของทางนู้นนะ ทางเขมรสูงอาจจะ ฟังแล้ว ไม่ตรงกับที่ท่านพูดนะท่านก็เปรียบเทียบเอานะเพราะว่าผมนี่รู้ทั้งเขมรสูงและเขมรต่ำตอนนี้เวลาผมอธิบาย นะผมก็จะแยกแยะให้เห็นความต่างนะครับสำหรับวันนี้ขอยุติเพียงแค่นี้ส้มจุ่มเรียบเลี้ยบาท